ระบบสังหารเทพ
ตอนที่ 174 เอ็งกล้านักนะที่จะมาต๊อบุตรธิดาของบิดา จากนั้นมันก็เปลี่ยนระดับเสียงของมันเป็นเสียงที่ดูถูกเหยียดหยามและกล่าวไปทางเฉียวเฟิง
ก็เป็นธรรมดาที่พวกโลกาชั้นต่ำจะไม่รู้ ในสมบัติจัดอันดับจำนวนมากมายนั้น ไม่ใช่ว่าของทุกชิ้นจะไม่สามารถนำเข้าสู่ห้วงมิติได้ หากแต่ก็มีบางชิ้นที่นำเข้าไปได้ หากแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง ผู้ที่จะเก็บสมบัติในห้วงมิติได้ ต้องมีพลังหรือสมบัติแห่งมิติที่มีความแข็งแกร่งไม่น้อยกว่าระดับราชาเทพอย่างไรเล่า หากใช้เพียงแค่หินมิติต่ำชั้น สร้างสมบัติมิติมาจัดเก็บ ย่อมไม่อาจจะรองรับอำนาจกฎเกณฑ์อันยิ่งใหญ่แห่งสมบัติวิเศษได้ เหล่าราชาเทพต่างรู้เรื่องนี้กันทุกผู้คน นอกจากนั้นหากมันเป็นสมบัติจัดอันดับที่ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไร ระดับของสมบัติมิติก็ต้องยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น ถึงจะจัดเก็บพวกมันได้ เข้าใจหรือยังเจ้าบุรุษโง่ในโลกาชั้นต่ำกรักกรักกรัก เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้
จากนั้นมันก็หันหน้าไปทางพาลี่ หากแต่พาลี่ก็กล่าวคำคำหนึ่งที่ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจอีกคราวในทันที ข้าก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน เจ้าว่าข้าโง่สินะ เจ้าวิญญาณร้าย ท่านพี่ พาลี่ไม่ต้องการมันจริงๆนะเจ้าคะ ดวงวิญญาณของหมิงต้ากลายเป็นสีขาวซีดอีกรอบ ไม่ช้ามันจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพูดทันที
แม่นางน้อย ดูสิ่งนี้สิ มันเป็นสมบัติจัดอันดับของแท้เลยนะ ข้ามอบมันให้เจ้า เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนดีแล้วสินะ
ไม่ ข้าไม่อยากรับของจากเจ้า ข้าจะหาของที่ข้าอยากได้ด้วยตัวข้าเอง ดวงวิญญาณของหมิงต้าวันนี้ไม่รู้ว่ามันร่างขาวซีดเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว นี่ขนาดมันจะมอบสมบัติจัดอันดับบุตรธิดายังไม่สนใจมันอีกหรือ นี่ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้าเหลือเกิน สมบัติจัดอันดับชิ้นนี้ หากมันนำไปมอบให้เทพองค์ใด เทพองค์นั้นก็พร้อมจะมอบดวงดาราให้มันนับสิบนับร้อยดวงในทันที หากมันปรารถนาบุตรธิดาหรือสตรีงามของพวกมัน ไม่ใช่ว่าพวกมันจะกราบกรานกันเอามาถวายต่อมัน เพื่อสมบัติจัดอันดับชิ้นนี้หรอกหรือ หากแต่ลูกสาวของมันกลับไม่เห็นคุณค่าของสมบัติจัดอันดับชิ้นนี้เลยแม้แต่น้อย หากแต่หลี่กังที่อยู่ด้านข้าง เมื่อเห็นสภาพแห่งดวงวิญญาณของหมิงต้า อยู่ๆก็คล้ายรู้สึกสงสารผู้ชราอาภัพ หลี่กังจึงเดินมา แล้วเอานิ้วจิ้มไปที่ตัวมัน ก่อนกล่าววาจาต่อมัน
หากพาลี่ไม่ต้องการ ท่านยกมันให้ข้าได้ท่านผู้อาวุโส น้องๆข้าชอบของเล่นเช่นนี้
หลี่กังพูดพร้อมรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ หาได้มีจิตใจดูถูกหรือต้องการเย้ยหยันมันไม่ หากแต่คำตอบที่หลี่กังได้รับ
ข้าไม่ให้เจ้าหรอก เจ้าหน้าโง่ ชิ
หมิงต้ามันพูด พร้อมสะบัดหน้าแล้วลอยตามพาลี่ไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้หลี่กังอยู่กับที่ หากแต่หลี่กังก็หาได้โกรธเคืองต่อมันไม่ มีแต่ความสงสารต่อดวงวิญญาณชรา เฉียวเฟิงมองพาลี่ที่ตอนนี้มีดวงวิญญาณชราติดตาม มันช่างเป็นภาพที่ดูน่าเวทนาต่อวิญญาณของอดีตตัวตนที่เป็นถึงราชาแห่งเทพยิ่ง และในขณะที่เฉียวเฟิงสลดสังเวชใจ มันก็นึกขึ้นได้ว่าพาลี่ยังไม่ได้ทดลองใช้พลังแห่งลูกเต๋าสวรรค์ดูสักครั้งเลย ดังนั้นมันจึงได้ออกปากต่อนาง
พาลี่ ยายเจ้าไม่ลองใช้พลังแห่งลูกเต๋าสวรรค์ดูสักครั้งเล่า
พาลี่จ้องมองที่เฉียวเฟิงในทันที นางรู้สึกได้ว่าตนนั้นลืมเรื่องสำคัญไปจริงๆ เพราะความบ้าๆบอๆของดวงวิญญาณตาเฒ่ารามกแท้ๆ ทำให้นางลืมเรื่องสำคัญนี้ไป นั่นสิท่านพี่ ข้าเกือบลืมไป งั้นเรามาลองใช้มันกันเถอะ หากแต่มันทำสิ่งใดได้บ้างข้าไม่รู้เลย พาลี่พูดพร้อมจ้องมองไปที่ดวงวิญญาณสถิตแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้า ไม่ช้ามันก็หัวเราะอย่างเหิมเกริม
ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นางน้อย ในที่สุดก็ถึงเวลาของข้าเสียที แม่นางน้อย ลูกเต๋าสวรรค์นั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่เกินกว่าเจ้า ซึ่งเยาว์วัยนักจะคาดคิดและเข้าใจได้ นอกจากที่มันเป็นที่รู้จักกันว่ามันสามารถสร้างและดึงดูดวิบัติได้ หากแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำได้ดียิ่งนั่นก็คือ
ดวงวิญญาณแห่งหมิงต้าตอนนี้มันรีบโน้มตัวมากระซิบข้างๆหูของพาลี่ คล้ายไม่อยากให้ผู้คนได้ยินสิ่งที่มันพูดนอกจากพาลี่บุตรรักของตัวมัน
มันทำให้เจ้าสมหวังได้ทุกประการ หากเพียงแค่เจ้าปรารถนา หากแต่มันก็มีเงื่อนไขเล็กๆที่เจ้าต้องระมัดระวังอยู่บ้าง
เงื่อนไขอะไรหรือที่ข้าต้องระมัดระวังหรือ พาลี่มีสีหน้างงงันและแอบสนใจลูกเต๋าสวรรค์เพราะไอ้ที่บอกว่าสมหวังทุกประการนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ก็ผู้ที่จะใช้มันต้องมีวาสนาที่สูงล้ำกว่าสิ่งที่ตนปรารถนา ถ้าหากให้พูดฟังง่ายๆ ก็ต้องเป็นคนโชคดีเช่นแม่นางน้อย ที่มีดวงวิญญาณพิเศษ เช่นพลังแห่งธิดาแห่งโชคลาภสถิตอยู่ยังไงล่ะ เจ้าสามารถใช้มันได้มากกว่าคนอื่นโข
ถ้าใช่เช่นนั้นข้าจะปรารถนาอะไร ก็จะขอได้ดั่งหวังหรือ
ใช่ เป็นเช่นนั้น หากแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่แม่นางน้อยต้องรู้ไว้ หากเรื่องที่เจ้าปรารถนายิ่งยากเท่าไหร่ ลูกเต๋าสวรรค์สั่งก็จะยิ่งดูดกลืนพลังแห่งโชคลาภและวาสนาของเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นแม่นางน้อยต้องรู้ถึงขอบเขตของสิ่งที่ตัวเจ้าปรารถนาให้ดีเสียก่อน ก่อนจะใช้ลูกเต๋าสวรรค์ทำนาย หรือร้องขอสิ่งใดๆ
ดวงวิญญาณของหมิงต้ากล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง มันอยากให้พาลี่รู้ถึงความสุดยอดของลูกเต๋าสวรรค์ของตัวมัน แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าความปรารถนาของข้ามากไปหรือน้อยไป
ไม่ยากไม่ยาก เพียงแค่ท่านกำลูกเต๋าสวรรค์นี้ไว้ในมือ จากนั้นท่านก็ตั้งจิตที่ปรารถนา และส่งแรงปรารถนานั้นไปยังลูกเต๋าสวรรค์ หากลูกเต๋าสวรรค์นั้นมีแสงสว่างยิ่งมากเท่าไหร่ แปลว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น และถ้ามันสว่างมากจนเกินไป ท่านก็ไม่ควรเสี่ยงที่จะโยนลูกเต๋า เพราะสิ่งนั้นแสดงว่าสิ่งนี้ยิ่งใหญ่จนเกินไป ไม่ว่าจะออกด้านใด มันก็อาจจะทำให้ท่านถึงชีวิตได้ หากแต่ท่านมีข้า ข้าพร้อมจะช่วยท่านชักนำโชคชะตาอันเหมาะสมให้ได้ นั่นเพราะไม่ว่าท่านจะปรารถนาสิ่งใด มันก็จะมีโอกาสมากมายเกิดขึ้น โดยมันจะถูกจำแนกเป็นดีและร้าย นอกจากนั้นมันยังถูกแบ่งเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ 1,296 เหตุการณ์ที่ไม่ซ้ำกัน หากแต่แท้ที่จริงแล้ว 1,296 เหตุการณ์ที่ปรากฏบนหน้าลูกเต๋านั้น หาใช่ทั้งหมดไม่ หากแต่มันถูกสุ่มจากนับล้านเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ท่านสามารถลองตั้งใจอะไรสักอย่าง แล้วลองโยนลูกเต๋าสวรรค์ดูก็ได้ เช่นความปรารถนาของท่านต่อบุรุษผู้นี้
ดวงวิญญาณของหมิงต้าพูดพร้อมชี้ไปที่เฉียวเฟิง พาลี่แก้มแดงในทันที นางก็อยากลองดูเช่นกัน ถ้าเช่นนั้นก็ได้ ข้าจะลองดู นางเอามือกำลูกเต๋าสวรรค์ หลังจากนั้นก็มีแสงสว่างเล็กๆเกิดขึ้น และในขณะที่กำลังจะโยนลูกเต๋าขึ้นฟ้านั้นเอง กาลเวลาราวกับว่าถูกหยุดนิ่ง มีเพียงดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้าที่เคลื่อนไหวได้ จากนั้นเรื่องราวมากมายต่างๆ ก็ปรากฏลายล้อมตัวของพานลี่ นับแสนนับล้านเรื่องราว มันปรากฏในรูปของเมฆที่สามารถมองสะท้อนภาพที่ใดๆ ปรากฏเรื่องราวต่างๆ เมฆเหล่านี้มีมากมาย มันมากมายจนมืดฟ้ามัวดิน โดยที่หมิงต้าไม่รู้ แม้เฉียวเฟิงจากร่างนิ่งแข็ง หากตัวมันก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างประหลาด มันเห็นภาพการลงมือของหมิงต้า มวลเมฆเหล่านี้บ้างเป็นเมฆสีขาวส่องสว่างสวยงาม บ้างก็ดำมืด ดุจเมฆที่กำลังอยู่ในช่วงพายุโหมฟ้าคะนอง หมิงต้าเห็นดังนี้มันก็หัวเราะคิกๆ พร้อมกับพูดกล่าวกับใจตัวเอง
เจ้าตายแน่ไอ้บุรุษหนุ่ม เอ็งกล้านักนะที่จะมาต๊อไข่แดงบุตรธิดาของบิดา บิดาจะทำให้เอ็งสิ้นชีพก็คราวนี้ กราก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 
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ